เนี่ยคือนี่คือวิธีการแก้เกมของการ์ดตัวนี้ครับ Come back home นะผมจะกลับบ้านปุ๊บ พอเรากลับบ้านไปปุ๊บ อ่า เดี๋ยวเราดูก่อน เนี่ยเขาจะเรียงเขาจะเรียงบล็อกแล้วเนี่ยนี่คือการกันนะครับ เราผมจะสร้าง landmark กันไปเลยนะครับ โอเค เนี่ยเราเขาก็ชนะผมไม่ได้แล้ว เอาเลยคลิปสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเกมเศรษฐีภาคที่สอง Meta World นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นแล้วก็แนะนำมือใหม่แล้วแนะนำคนที่ยังไม่รู้นะครับเหมือนเหมือนผมเลยตอนนี้ผมขอเกริ่นก่อนว่าผมไม่เคยเล่นเกมเศรษฐีภาคแรกนะครับ ผมเลยไม่รู้ว่าภาคแรกเป็นยังไง แต่ว่าภาคสองเนี่ยผมเล่นไปพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็พอจะเข้าใจแล้วก็วันนี้จะมาอธิบายทุกคน วิธีการทอยเต๋าวิธีการดูการ์ดแล้วก็วิธีการชนะว่าเขาชนะกันยังไง แล้วก็วิธีการแก้ทางแก้เกมแก้กันยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นไปด้วยแล้วก็อธิบายไปด้วย อาจจะอธิบายไม่ถูกต้องอ่างงๆ เพราะว่าผมต้องเล่นไปด้วยแล้วก็ใช้สมาธิไปด้วยนะครับอ่ามาดูกันเลยดีกว่าว่า เล่นยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ การเลือกการ์ดลงไปเล่นนะครับ ตอนนี้ผมถึงโปรสองนะ เอาเป็นว่าผมจะเล่นโปรหนึ่งก่อนละกันจะได้แบบไม่กดดันมาก แล้วก็จะมีเวลาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยนะครับ การเลือกการ์ดนะครับก็คือ ตัวเลขถึงตรงนี้นะครับ ก็คือตัวเลขเลขแปดทับสิบตรงเนี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นเมาส์ผมหรือเปล่านะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค เรามาเริ่มอธิบายกันตรงส่วนการ์ดก่อนนะครับ การ์ดที่ผมใช้ก็คือการ์ดของ เคลิน่านะครับ ก็คือการ์ดตัวนี้มันจะทำให้เราไปถึงทางรถไฟแบบทันทีเลยนะครับ ก็คือกรณีตรงการ์ดตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่เราจะทำเอ่อเรียงบล็อกอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะที่ว่าแบบเรียงสี่ช่องแล้วชนะเลยอะไรแบบนี้นะครับก็ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรไลเตอรี่อะไรสักอย่างเนี่ยผมต้องเข้าไปอ่านใหม่แล้วกันนะครับการ์ดเนี้ยคร่าวๆนะ นะครับ แล้วก็การ์ดตัวนี้นะครับก็คือเอาไว้ใช้ตอนที่เรา อ่าไม่มีตังค์อ่ะสรุปคือไม่มีตังค์แล้วก็เราอยากมาเริ่มตรงจุด ตรงจุดสตาร์ทใหม่แล้วก็เราจะได้อัพเป็น landmark เลยนะครับ ก็คือเรามี ที่ที่เราซื้อไว้แล้วแล้วก็มาอัพเป็น landmark ได้เลยนะครับสำหรับการ์ดตัวนี้นะผมใช้อยู่นะครับ แต่จริงมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก เพราะว่าแต่ว่ามันแก้สถานการณ์ได้นะครับ สมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาซื้อบล็อกครบสามช่องแล้วเนี่ยเขาอีกแค่ช่องเดียวอ่ะแล้วเรามีอีกช่องหนึ่งที่เราไปขวางไว้เนี่ยเราสามารถใช้การ์ดตัวนี้วางมาตรงจุดเริ่มต้นแล้วก็สร้าง landmark กั้นไว้เลย เพื่อไม่ให้เขาชนะนี่นี่คือการ์ดที่เอาไว้ผมเอาไว้แก้เกมนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้ผมเล่นจะ เนี่ยแบบนี้ผมเล่นจะจะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมอธิบายการ์ดวิธีการใช้การ์ดของผมสองใบนี้ก่อนนะครับมาเราไปเริ่มกันเลย ดูซิจะเจอใคร ตอนนี้ผมมีทั่วอยู่ร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับผมโอ้โหเจอตึงอยู่นะ อ่า ตึงอยู่ตึงอยู่ครับ อืม จะได้แบบสถานอธิบายสถานการณ์ไปไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็อธิบายสถานการณ์ไปด้วยนะครับ อ่า คือเกมนี้ใช้สมาธิเยอะอยู่นะ เยอะเลยครับ ผมว่า อาร์ วี เยอะแล้วไอ้นี่หนักกว่าอีก อ่าอันนี้ผมได้ทอยก่อนนะครับ นี่คือความหมายของการ์ดนะครับ อธิบายอันดับแรกเลยคือการ์ด double ก็คือตัวเนี้ยตัว สิบสอง double นะครับ ก็คือเราสามารถทอย แล้วก็เราสามารถเบิ้ลได้อีกรอบหนึ่งก็คือเราสามารถเดินได้สองรอบนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้การ์ด double ไปเลยนะครับ อื โอเค ตอนนี้ผมจะสร้างนะครับ มันจะมีอยู่ สร้างฟรีแล้วก็สุ่มการ์ด double สองใบ นี่ผมจะสร้างฟรีไปก่อนนะครับ เพราะว่ารอบแรกยังไงเราก็ต้องมี มีไอ้นี่ก่อน มีสิ่งก่อสร้างก่อนนะครับ อ่า อันนี้เราได้เดินสองรอบเห็นไหมครับน่าได้เดินสองรอบ อันนี้เรียกผมจะเลือกเป็นสิบสองนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่า อ่า ผมลืมอธิบายการ์ดเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่า โอเค ปึ๊บ นี้ผมสามารถ สร้าง landmark ได้ก่อนเลย โอเคนะครับ วิธีการชนะก็คือทำให้อีกฝ่ายล้มละลาย แล้วก็ ทำแต้มตรงนี้ข้างบนนะครับ ให้ได้อ่าแล้วแต่ตัวมันชนะ อันนี้มันเป็นสิบสี่นะครับ ถึงจะชนะนะ อ่า ตัวโปรหนึ่งเนี่ยมันสิบสี่ชนะ แต่แต่ละอันดับมันจะมีเงื่อนไขการชนะไม่เท่ากันนะครับ อ่า โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะเอาสี่อ่าผมจะเล็งโซนล่างก่อนนะครับ อันนี้การ์ดใบนี้มาแล้ว เนี่ยการ์ดตัวเนี้ยเจ็ดกับเก้าที่เป็นรูปตัวหนอนนะครับ บางคนน้องที่บ้านแบบบางคนอ่ะไม่เข้าใจมาถามผมว่าเจ็ดลบเก้าหรือเปล่าพี่ มันไม่ใช่เจ็ดลบเก้านะครับ ก็คือความหมายของเจ็ดกับเก้าเนี่ยก็คือ เราสามารถทอยลูกเต๋าได้แล้วเอ่อได้ตัวเลขเจ็ดแปดเก้าเออมันจะมีตัวหนึ่งที่เราได้นี่คือเจ็ดแปดเก้ามันไม่เจาะจงนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะ อยากอยากทอยการ์ดนี้หรือเปล่า แต่การ์ดเนี้ยมันมีดีตรงไหนก็คือเราสามารถทอยแล้วเราสามารถได้การ์ด double ได้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเจ็ดกับเก้าเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันไม่เสี่ยงตกเมืองร้างตรงเนี้ยเมืองร้างตรงนี้เนี่ย ก็ผมแนะนำให้ทอยครับ เนี่ยเราสามารถได้การ์ด double ได้ อ่ะอันนี้ไม่ได้ แต่เราเราไปเหยียบเมืองเขา อ่าไปเหยียบสิ่งก่อสร้างเขาแล้วก็ซื้อต่อเลยครับ อ่า นี่คือ นี่คือเงื่อนไขนะครับ ยิ่งเราสร้างได้เยอะก็ชนะได้นะครับ คือสิบสี่เห็นไหมเนี่ยเลขเลขข้างบนที่เป็นสิบสี่นะครับ นี่นี่คืออ่าโอเคเขาซื้อมาเนี่ยผมผมมีข้างล่างสองอันแล้วใช่ไหมนะครับ ตอนนี้ผมมีการ์ดห้าหกเจ็ดวิธีการทอยนะครับ อันดับแรกเลยคือ เราต้องคิดก่อนว่าเรามีการ์ดใบไหนตัวเลขไหน แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะเอาการ์ดตัวไหนนะครับสมมติว่าผมจะทอยสามนะผมต้องนับมา ผมมีห้ากับสิบผมอยากได้ตัวไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะผมทอยสามปุ๊บ อีกรอบ รอบต่อไป turn ต่อไปถ้าผมทอย ผมจะทอยสิบให้มาอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยนะครับ มันจะเรียงมันจะเรียงมันจะมีสิ่งก่อสร้างของผมสามแล้วตรงเนี้ยนะครับ ไม่รู้ผมนับผิดหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเห็นไหมเนี่ย ต่อไปผมจะทอยสิบนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะแย่งตรงนี้หรือเปล่านะถ้าแย่งผมก็ซื้อต่อเลย เนี่ยเขาเล่นการ์ดมาแล้ว สร้างการ์ดเลขคู่นะครับ ตัวเนี้ยอาจจะอธิบายงงๆหน่อยนะว่าผมต้องใช้สมาธิตรงนี้ด้วยแล้วก็อธิบายพูดตรงนี้มาด้วยนี่คือความเข้าใจของผมนะครับ แล้วก็วิธีการที่ผมชนะมาถึงตอนเนี้ยนะครับเล่นมาถึงตอนเนี้ยนะครับ ตอนนี้ผมสามารถทอยการ์ดเที่ยวรถไฟได้ละแต่ผมไม่ทอยนะครับผมเอาไว้ใช้ตอนที่ผมจะ ผมจะชนะเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย ผมจะใช้การ์ดรถไฟนะครับนะผมจะใช้การ์ดรถไฟแล้วผมจะชนะเลยนะครับ นี่คือเรียงสิ่งก่อสร้างเขาอะไรเนี่ยเอ่อ Light Victory เออ Light Victory ผมจำชื่อได้ละ นี่เห็นไหมมันจะมีถ้าเรามาตกอยู่ตรงนี้แล้วเราซื้อสิ่งก่อสร้างตัวนี้คือเราจะชนะได้เลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นเครื่องหมายตกใจตรงนี้นะครับข้างบนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้เขาจะแก้ทางผมแล้วเนี่ยเขาต้องมาซื้อตรงตรงนี้แน่เลย นะเขาต้องมาซื้อตรงนี้แน่อ่ะส่วนล่างของผมเนี่ยเขาต้องมาซื้อแน่ เห็นไหมเขาต้องมาซื้อแน่เลยครับ เพราะว่าถ้าผมเรียงอีกบล็อกเดียวอีกสิ่งก่อสร้างตรงนี้อีกแค่เดียวผมจะชนะเลยนี่ตัวนี้เขาพลาดแล้วอันนี้ผมชนะแล้วอันนี้ผมชนะแล้ว ตัวนี้ผมชนะแล้วเนี่ยนะครับคือเขาเรียงเขาเรียงเขาก็เรียงเหมือนกันเห็นไหมเขาเกิดชนะเหมือนกันแต่เขาเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าผมมีการ์ดรถไฟนะครับเนี่ยผมมีการ์ดรถไฟ นะครับ เนี่ยผมชนะแล้ว นี่คือวิธีการชนะนะครับที่ทุกคนอย่ามองข้ามนะครับอย่าปล่อยให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเรียงบล็อกได้ ได้เยอะนะครับเนี่ย ถ้าถ้าสมมติว่าผมปล่อยไปนะเขาเขาก็มีการ์ดรถไฟเหมือนกันเห็นไหมเขาก็ชนะเหมือนกันแต่ทีนี้ผมได้ก่อนไงผมได้ก่อน อ่าผมได้ก่อนนะผมชนะเลยเห็นไหมครับนี่นี่คือวิธีการชนะอีก มันมีวิธีการชนะสองแบบนะครับนี่เห็นไหมผมชนะนะครับก็คือ เนี่ยคือวิธีแก้ทางนะครับ อ่าผมไม่รู้ว่าอธิบายหมดหรือเปล่านะ ทุกคน อ่าวิธีการดูการ์ดเขาจะ rematch นะอ่าเขา rematch แต่ผม rematch ให้เขาอีกแมตช์หนึ่งแล้วกัน เขาน่าจะข้องใจเขาก็ อืมเขาก็จะทำเหมือนผมเหมือนกันนะ แต่วิธีการชนะเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ครับก็คือวิธีการชนะเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าถ้าอีกฝ่ายล้มละลายใช่ไหมเราก็ สามารถที่จะ ทำให้เขาล้มละลายอ่า สมมติว่าต่างคนต่างรู้วิธีการเล่นนะเราก็ทุกจะซื้อดักดักดักซื้อดัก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 ไปหมดเราก็ต้องเอาแต้มสิ่งก่อสร้างมาวัดกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่อันนี้การ์ดจัมป์นะครับการ์ดการ์ดกระโดดนี่ก็คือ เราสามารถกระโดดไประหว่างเลขเจ็ดถึงเลขสิบสองได้นะครับอันนี้ผมจะใช้ แต่ผมไม่ใช้นะตอนนี้ผมจะสุ่มการ์ดสี่กับ สี่ สองก่อนเพราะว่าผมมีโอกาสได้การ์ด double นะครับผมอยากได้การ์ด double นะครับอันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับอืม อันนี้เขาได้การ์ด double มานะครับแล้วอย่าลืมว่าการทอยการ์ด double นะครับอย่าทอยสามใบนะครับถ้าสมมติว่าเราทอยสามใบเนี่ยเราจะตกเหมืองร้างทันทีนะครับเหมืองร้างคือตรงนี้นะครับเราจะเราจะพัก turn ไปสอง turn เราต้องจ่ายตังค์เพื่อออกจาก เหมืองร้างนะครับเราจะได้เหลือหนึ่ง turn นะเราต้องถ้าเราไม่จ่ายตังค์เนี่ยเราจะพักไปสอง turn เลยซึ่งจะเป็นการเสียเปรียบมากๆนะครับจะเสียเปรียบคู่ต่อสู้มากๆเลยนะครับ อันนี้เจ็ดแปดนะครับผมจะ ผมจะทอยสิบสิบสองสิบสิบสองมีสิบตรงนี้ตรงนี้ ไม่เอาไม่เอาผมจะเอาเจ็ดนะครับเอาเจ็ดถึงเจ็ดการ์ดตัวเนี้ยผมก็กระโดดไป กระโดดไปร้านค้านะครับร้านค้าตรงนี้รอบแรกพยายามนะครับพยายามอย่าพึ่งกระโดดไปร้านค้านะครับ อันนี้ผมทำแล้วเพราะว่า ผมต้องการตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เขามาซื้อดักเขารู้ไงข้างล่างเนี่ยเขามาซื้อดักไว้แล้วเห็นไหมเขามาซื้อดักไว้แล้วอันนี้ผมมีสองสี่ผมอยากได้ ผมอยากได้สิบสองผมอยากได้สิบสองนะผมตกสิบไม่เป็นไรเพราะว่าผมตกสิบผมแค่ตกเหมืองเขาผม ผมซื้อต่อสิบสอง ค่าผ่านทางเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดล้านผมไม่เป็นไรครับผม อืมผมไม่เป็นไรผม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 เสี่ยงดวงเลย เนี่ยผมได้สิบสองผมโชคดีไปนะครับตรงเนี้ยผมก็สร้าง landmark ไปเลยครับ สร้าง landmark ก็ได้แต้มด้วยเหมือนกันตอนนี้ผมเมื่อกี้ผมได้การ์ด double หรือเปล่าเนี่ย ลืมมองอันนี้ผมจะเอาผมจะทอยการ์ดสองสี่นะครับเพราะว่ามันมีสิทธิ์ตกของเขาแล้วก็มีสิทธิ์ไปเอ่อ landmark ตัวเองนะฮะอ่าพวกนี้ผมได้สามนี้ อ่าอันนี้ผมชนะอีกแล้วเนี่ยผมชนะอีกแล้วไม่รู้ว่าเขาจะแก้เกมยังไงนะ เนี่ยเห็นไหมถ้าผมมาตกตรงเนี้ยผมซื้อต่อแล้วก็ชนะเลยนะครับ แต่ว่าการรถไฟผมยังไม่ได้นะผมยังใช้ไม่ได้นะครับก็คือการรถไฟผมยังติด cooldown อยู่ <laughs> ยังติด cooldown อยู่นะครับ เขาคิดอยู่เขาคิดอยู่ว่าจะแก้เกมยังไงนะ อ่า เอาเกต landmark ครับผมอ่าเอาเกต landmark ไปไม่เป็นไรอืมอันนี้เขาสร้าง landmark มามามาทับไปละแต่ไม่เป็นไรครับตัวนี้ไม่เป็นไร อ่ะเราไปเริ่มใหม่ นี่สิ่งก่อสร้างของผมมีอยู่คะแนนอยู่ห้านะครับผมจะทอยเจ็ดกับเก้าเพราะว่าผมต้องการ การ์ด double นะครับเนี่ยฮะตัวเนี้ย อ่าไม่มีการ์ด double ไม่เป็นไรครับ ผมจะซื้อตรงนี้เหมือนเดิมครับอ่าตรงนี้สำคัญ เลือกพื้นที่ที่ต้องการนะอัพ landmark ไปเลย ไม่ไม่ตรงเนี้ยเนี่ยเขาเขาจะเรียง ไลท์ตอรี่แล้ว ผมต้องซื้อกันไว้ก่อนนะครับอ่าอันนี้เขาได้ double เขาซื้อของผมครับ แล้วก็ อ่าสีสีของสิ่งก่อสร้างนะครับก็คือจำไว้ว่าถ้าสมมุติว่าเราซื้อสี สีได้คู่กันแบบนี้มันจะคูณสองนะค่าพันธะของเรามันจะเป็นคูณสองนะเห็นไหมของของเขาสี สีชมพูเห็นไหมคูณสองถ้าสมมติว่าเราเราสร้างใกล้กันแบบนี้มันจะเป็นคูณสองนะคือมันจะ สมมติว่าเขามาตกสิ่งก่อสร้างของเราเขาจะเสียตังค์ให้เราคูณสองเลยนะครับอ่าเขาได้ double มาไม่เป็นไรครับรอก่อน เมื่อกี้ผมอัพ landmark ไปหรือเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อผมอัพ landmark ตรงนี้ ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมไปซื้อตรงไหนนะ ลืมละ อ่าเขาสร้าง landmark แล้วครับ อ่าตรงนี้ผมจะ ผมจะมาสร้าง landmark กันไว้ก่อนเพราะว่าตรงนี้เขาสร้างไปสองแล้วนะครับเพราะว่าดูการ์ดของผมผมมีแค่เก้ากับห้าสี่ เก้าห้าสี่คือห้าไม่มีประโยชน์เท่าไหร่สี่ก็ไม่มีประโยชน์คือผมกันเก้าไว้ก่อนครับเนี่ยเทคนิคการป้องกันนะครับ ผมจะมาสร้าง landmark กันไว้ก่อนอ่าโอเคนะครับ อ่าตรงนี้ ผมมีสิบกับสิบสองนะครับสิบมันไปตกของเขาสิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองไม่มีความเสี่ยงถ้าตกตรงนี้ผมก็ซื้อต่อเลยนะครับ อ่าสิบเอ็ดไม่เป็นไรถือว่าดวงดีมันไม่ตกมันไม่ตกเมืองเขาไม่ตกบ้านเขานะ โอเค number สอง นี่ผมมีสิทธิ์แพ้ได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะตั้งสมาธิเรียงดีๆนะผมจะเรียงการ์ดดีๆนะครับ วิธีการที่เราจะลดแต้มของเขาก็คือเราต้องซื้อสิ่งก่อสร้างของเขานะครับนี่คืออีกวิธีหนึ่งในการแก้เกมนะครับเนี่ย ถ้าเรามีตังค์พอเราต้องดูด้วยว่าเรามีตังค์พอไหมนะครับเงินเงินของเรา มีพอหรือเปล่าที่เราจะไปซื้อนะครับโอเคตรงนี้เขาจะซื้อเขาจะสร้างอ่ะอันนี้ เนี่ยผมมีโอกาสแพ้เพราะว่าเขามีการ์ดรถไฟนะครับ ผมจะเอาการ์ดรถไฟเหมือนกัน ไม่ไม่เนี่ยคือนี่คือวิธีการแก้เกมของการ์ดตัวนี้ครับ come back home นะผมจะกลับบ้านปุ๊บ พอเรากลับบ้านไปปุ๊บ อ่าเดี๋ยวเราดูก่อน เนี่ยเขาจะเรียงเขาจะเรียงบล็อกแล้วเนี่ยนี่คือการกันนะครับเราผมจะสร้าง landmark กันไว้เลยนะครับโอเค เนี่ยเราเขาก็ชนะผมไม่ได้แล้วในเรื่องของเรียง victory นะ life victory แต่ว่าแต้มเขาแบบนำไปห่างมากๆเลยนะตอนนี้ผมจะ ห้าสี่ผมจะเอาตรงไหนนะเจ็ด นี่ผมจะลดแต้มของเขานะผมจะลดแต้มสิ่งก่อสร้างเขาก็คือผมจะเอาการ์ดเจ็ดนะครับเพราะว่าแต้มเขาไปตอนนี้ไปไกลมากสิบสองแล้วนะครับ โอเคซื้อต่อไปเลยครับไม่เป็นไร เติมแต้มผมก็เป็นสิบเอ็ดสูสีกันแล้วตอนนี้สูสีละเริ่มสูสีละ อ่าอันนี้สี่ห้าหก ตังผมมีอยู่แปดล้าน ผมจะผมจะไปตกบ้านเขาตอนนี้ผมตกบ้านเขาผมมีโอกาสผมมีโอกาสแพ้เลยเลยนะครับ ผมจะเอา เอาสี่นะครับสุ่มการ์ดก่อน โอกาสตอนนี้ผมแพ้ มีโอกาสแพ้ได้เยอะมากนะฮะ อืม ขอคิดกันคิดอยู่ โมแต่พูดนะไม่ได้คิดนะ <laughs> ถ้าแพ้ก็ขออภัยด้วยนะครับ คือมันต้องใช้สมาธิเยอะมากอะเกมเนี้ยเนี่ยเขาสุ่มการ์ดมา guideline สาม การ์ดตัวนี้ก็คือสามหมายความว่านับจากหนึ่งสองสามตรงนี้คือเขาจะจะสร้างช่องนี้นะเนี่ยเห็นไหมเขาจะเรียงอย่างแล้วเนี่ยนี่เขาสร้าง landmark อ่าเขาจะเอาแต้มชนะเขาอีกแต้มเดียวเขาจะชนะผมแล้วเนี่ย นะผมจะทำยังไงผมจะต้อง ผมไปตกบ้านเขาก็ไม่ได้อีก โอ้ผมแพ้แล้วทุกคน ผมแพ้แล้วผมแพ้แล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หก ผมใช้รถไฟก็ไม่ได้ผมไม่มีเงินอะตังค์หมดแล้ว กดดูได้ครับ ค่าซื้อต่อเก้าล้านเท่านี้คือเราไม่มีการ์ดเงินอะทุกคน เอาสี่แล้วกัน ยากอยู่ยังยังเกมพลิกยากอยู่ตัวเนี้ย เนี่ยหมดละตังค์ผมหมดละ
They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your
เขาไม่มีตังค์ทุกคนเขาใช้การ์ดรถไฟแต่เขาไม่มีตังค์อยู่แล้วเนี่ยเขาไม่มีตังค์เขาน่าจะไปรอ turn ถัดไปเนี่ย อืม ผมมีอยู่ตังค์อยู่แค่สี่หมื่นเคนะทุกคนตอนเนี้ย ผมมีการ์ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ถ้าผมมาตกบ้านเขาผมก็จบ ห้าสี่ห้า ผมซวยแล้วทุกคนผมซวยแล้ว ผมแพ้แล้วทุกคน เอ่อ ถ้าเขาสร้างสิ่งก่อสร้างนี่อีกครั้งเดียวแหละเขาผมจบเลยนะ หกห้าการ์ดผมมีห้าหกเจ็ด ผมจะเอาหกอุ้ยกดผิด มาทำไมมาก็ไม่มีตังค์อยู่ดีอะ turn ของผมนะ turn ผมจะเป็นหกอ่ะผม ผมจะมาเติมเติมเงินก่อนอ่ะผมได้ double นี่ผมโชคดีผมโชคดีอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยผมโชคดีผมได้การ์ด double ทุกคนอ่าผมมีสิทธิชนะละ นี่นี่นี่คืออ๋อนี่นี่นี่แต่ผมได้การ์ด double ไงทุกคน อืมผมจะไปตรงนี้ผมก็ไม่มีตังค์สร้างอ่ะทุกคน ค่าก่อสร้างสามล้านอ่ะ ยังไงเดี๋ยวนะ คือปัญหาของมันก็คือตอนเนี้ย ไม่มีตังค์ ห้า ผมจะไปเจ็ดผมไปห้าไปสุ่ม ไปหาดวงแล้วกันไปหาดวงไปหาดวงตอนนี้ไปหาดวง ย้ายไปทางบล็อกร้านค้าย้ายมาก็มีประโยชน์นะ เนี่ยไม่มี ไม่มีตังค์นี่เล่นลำบากครับเนี่ย เขาเขามีตังค์อ่ะ เขามีสิทธิ์ชนะเลย แน่ไงเห็นไหม จบเลยผม จบแล้วเนี่ย เรียบร้อยเลยนะครับนี่คือวิธีการเล่นเบื้องต้นแล้วก็วิธีการชนะนะครับให้ดูคร่าวๆนะเห็นรอบแรกผมชนะเพราะว่า ใช้สมาธิหน่อยแต่ในรอบสองเนี่ยแบบ เอาเวลามาพูดเยอะเยอะกว่านะครับไม่มีสมาธิเลย อ่าไม่เป็นไรครับผม หวังว่าทุกคนจะเข้าใจวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการเอาชนะแล้ววิธีการทอยเต๋าของเกมนี้เบื้องต้นนะครับนี่คือผมมาแนะนำเบื้องต้นไม่ได้มาโชว์เซียนอะไรเลยนะครับแค่มาแนะนำให้ดูเฉยๆนะฮะ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำอีกฝากกดไลค์ไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับผม
They'll try to kick you.